ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาทำฟองสบู่เอาไว้หายใจใต้น้ำกันนะครับ ซึ่งวิธีการทำของมันนะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่เลยนะ แถมราคาของมันเนี่ยก็ถูกอีกด้วย เอาเป็นว่าก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยผมอยากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปกันเยอะๆด้วยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า ซึ่งสถานที่ที่เราจะไปทำกันนะครับ ก็อยู่ที่เกาะแกนลีฟเลยนะ พอเรามาถึงเกาะแล้วเนี่ยก็ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่เป็นมนุษย์เงือกคนนี้เลยนะ ก็ให้เรากดคุยแบบหัวข้อแรกไปเรื่อยๆเลยนะ ส่วนผมเนี่ยทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็เลยไม่มีแบบว่าข้อความอะไรขึ้นมานะ พอเราคุยเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้ quest เรามานะ ซึ่ง quest เนี่ยมันจะให้เราไปหาเรซินสามชิ้น ซึ่งไอ้เจ้าเรซินสามชิ้นนั้นเนี่ยจะอยู่ที่เกาะมัสโกฟเลยนะท่านผู้ชม หรือว่าเจ้าเกาะเห็ดนั่นแหละนะพอเราถึงเกาะแล้วเนี่ยก็ให้เราตกปลาบริเวณข้างในเกาะเลยนะ ส่วนไอ้เจ้าเรซินเนี่ยมันเป็นของระดับ secret ของเกาะนี้เลย มันก็จะมีโอกาสออกมายากนิดนึงนะ และไอ้เจ้าเบสมอสจออันเนี้ยที่มันจะคาบของระดับสูงมาให้มันก็ไม่คาบเรซินมาให้ด้วยนะ เหมือนว่ามันโดนล็อกไว้อะไม่ให้แบบว่าคาบขึ้นมาเลยได้มาจากวิธีอื่น นอกจากการตกปลาแบบเพียวๆอย่างเดียวหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะก็ก่อนมาตกก็ซื้อไอเทมออโรราหรือแบบว่าซื้อโชคมาด้วยก็ได้นะ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยตกง่ายขึ้น ส่วนหน้าตาของไอ้เจ้าเรซินอันนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชม เป็นเหมือนแผ่นน้ำแข็งบางๆ แล้วเราเนี่ยต้องตกให้ได้สามชิ้นด้วยนะท่านผู้ชมก็ตกยาวๆไปนะท่านผู้ชม เพราะว่าตอนผมตกเนี่ยก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันประมาณแบบว่า สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีเลยถึงจะได้สามชิ้น โอเค สมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยตกเสร็จแล้วนะ ก็ให้กลับมาคุยกับเจ้ามนุษย์เงือกคนเดิมเลย ก็ให้คุยหัวข้อที่หนึ่งไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชม แล้วมันก็จะให้จ่าย สองหมื่นห้าพัน บาท เพื่อที่จะแลกกับฟองสบู่มานะท่านผู้ชมพอเราจ่ายเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะได้เจ้าฟองสบู่มาเรียบร้อยเลยนะ ก็คือเจ้า Water Bubble พอใส่แล้วมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ประมาณนี้เลยนะ เป็นเหมือนฟองสบู่ในเรื่องวันพีซอะท่านผู้ชมกับเจ้าฟองสบู่นี้เนี่ยพอเราใส่ปุ๊บแล้วว่ายน้ำนะ ก็จะเห็นผลได้ชัดเลยนะท่านผู้ชมว่ามันเนี่ยทำให้เราหายใจใต้น้ำได้นานขึ้นมากๆเลย แต่ว่าเราเนี่ยต้องใส่คู่กับไอ้เจ้าเขาเรียกอะไรอะถังออกซิเจนนะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเราใส่เจ้าฟองสบู่อย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้ภาพในน้ำเนี่ยเบลอขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะ แต่ถ้าเราใส่คู่กับถังออกซิเจนเนี่ยมันจะทำให้ภาพชัดขึ้นมาเลยนะ แถมได้ออกซิเจนเพิ่มอีกด้วย มันก็จะกลายเป็น combo infinity ออกซิเจนเลยนะก็ซึ่งถ้าใครไม่มีเรือดำน้ำเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ไว้สำรวจใต้น้ำนะท่านผู้ชม เพราะว่าบางที่เนี่ยเราต้องดำน้ำลงมานะ อย่างเช่นแบบว่าเมืองแอตแลนติสอะไรอย่างเงี้ย ที่มันต้องให้แก้ puzzle สองฝั่ง แล้วอีกฝั่งหนึ่งต้องหาให้เราอ่ะ มันต้องดำนานมากเลย ผมจำได้ว่ารอบนั้นเนี่ยผมดำนานมากๆนะจนแบบว่าถังออกซิเจนเนี่ยเกือบหมดเลยนะ แล้วคือตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้ทำฟองสบู่ด้วยไง ก็เลยแบบว่าต้องรีบอ่ะ เออ และอีกอย่างนี่นะท่านผู้ชม ตอนนี้ช่อง IRAyummy ของเราเนี่ยมีช่อง TikTok เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งถ้าช่อง TikTok อันนี้ถึงพัน sub เมื่อไหร่เนี่ยผมจะ stream แล้วก็สุ่มแจกเจ้า Elder Mossjaw นะท่านผู้ชม เพราะว่าเจ้า Elder Mossjaw ในตอนนี้เนี่ย rate การตกของมันเนี่ยยากขึ้นมากๆเลยนะท่านผู้ชมทำให้เวลาจะทำเบ็ดเจ้า Elder Moss Ripper เนี่ยยากขึ้นเข้าไปอีกนะแล้วผมเนี่ยก็ดันมีมันติดกระเป๋าอยู่ ก็เลยจะเอามาสุ่มแจกให้ท่านผู้ชมนะ เพราะไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรแล้วอะถ้าจะขายก็เสียดายทั้งเกิดยากทั้งตกยากอีก ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะ ส่วนสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมก็อยากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ